ถ้าเราตัดปัญหาเรื่องอาการขาดแคลนเรื่องบุคลากรด้านการแพทย์ไปก่อนนะแล้วเรามาโฟกัสที่ปัญหาคลาสสิกก็คือเรื่องการบริหารจัดการสินค้าคงคลังที่ไม่มีประสิทธิภาพที่เพียงพอ ไม่มีการวางแผนที่ดีที่ถูกต้องฝั่งจะซื้อเขาก็ไม่สามารถเติมเต็มความต้องการมาให้กับสินค้าและบริการที่เราต้องการในเวลานั้นได้ แน่นอนว่ามันส่งผลเสียต่อทั้งคุณภาพการให้บริการเนาะแล้วก็ทางฝั่งคนไข้อาจจะไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีมันเป็น domino effect ต้องให้ทุกคนเข้าใจว่าการทำธุรกิจเราต้องมีรายได้ และถ้าเกิดข้อมูลรายได้มันไม่ sync กันระหว่างข้อมูลที่เกิดขึ้นจากหน้าบ้านไปยังหลังบ้านเนี่ย โอ้เพราะว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยนะเรื่องรายได้เนี่ย ดังนั้นถ้าระบบมันบริหารจัดการดีนะครับ ในส่วนของการ interface กันเนี่ยข้อมูลรายได้เหล่านี้มันควรที่จะมาที่ระบบ อี อาร์ พี หลังบ้าน เพื่อให้ผู้บริหารได้เอาข้อมูลไปวิเคราะห์ไปวางแผนกำหนดนโยบายต่อได้อย่างทันท่วงทีครับผม